เป็นครั้งแรก อ่านะครับตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับประเดิมครับโอ้ โหนะครับโอ้โหดูครับดูครับโอ้ ปูกันธรรมดันนะครับตัวนี้นะครับตัวแรกนะครับ เราจะดูว่าปลากีตังหรือปลาอะไรนะครับ โอ้นะครับ ตัวแรกไม่ต้องเก็บขึ้นจากน้ำกัน ให้มันเล่น โอ้นะครับตัวแรกนะครับโอ้ยไม่ธรรมดานะครับโอ้ย มีเล่นลิ้นนะครับมีเล่นลิ้นโอ้โหเล่นน้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่าครับเอาขึ้นมาเลยครับ โอ้ยนะครับตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะครับโอ้ เป็นปลากดนะครับตัวแรกปลากดอ่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปเราค่อยดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับว่า ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับ โอ้ยนะครับ อย่าตึกตักครับอย่าตึกตักอย่าตึกตัก โอ้ยอย่าตึกตักครับ โอ้ยครับโอ้ย โอ้โอ้นะครับตอนนี้นะครับ หัวไก่นะครับ ได้แล้วนะครับโอ้ โอ้นะครับตอนนี้ครับมันดีใจมากนะครับมันนั่งรอเป็นสี่ชั่วโมงเลยเพิ่งจะได้นะครับ โอ้โหครับ ระวังครับกล้องตกน้ำนะครับไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะครับ ยอมแพ้นะครับผม ไม่ยอมแพ้นะครับโอ้ย โอ้นะครับ โอ้นะครับตัวที่สามนะครับ แหม่นะครับแหม่แหม่เหมือนไม่มีอะไรนะครับแหม่นะครับ ลีลานะครับการเจอครับลีลาการเจอ โอ้นะครับเดี๋ยวเล่น ดูก่อนนะแม่นะครับ แม่ตัวเดียวได้หัวไม่มี ตัวเท่ากับเปียกนะครับเอาใหม่